น้ำเดือไปจะใส่ก่อนเอาใส่ก่อนจังจะคือบใส่ก่อนอยู่ดีมีแห่งเด้อลูกหลานเด้ออยู่ดีมีแห่งอยู่ดีมีแห่งกี่การมาบวงเงินเอาใส่เลยใส่มน้ำนะแพ็กน้ำเอาใส่เลยน้ำเหรอโอ๊ยขาดหมดจัาขาดหมดอ่ะยาเสียขาดขาดเต้นแน่ว เพราะเ้ใช้ได้ใช้สาปีได้นน่มันได้มันได้แป๊กแ้วนี่แหละเดียบว่ะนุ่มไหมเถื่อเถอตะกกนใหญ่ดมันลงไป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 พี่น้องขอบใจน้เด้อน้ดารดดารดาร์ปว่าน้ำเนาะเออเข้าใจน้ำกันเด้อคือดารเด้อพี่น้องคนละดารกันเนาะอะไรกันได้กมาน้ำใดไปนี่กรือวันดาร์ดใดเปนบ่ อ๋อันนี้ดักมาคือนำปลาเออดักปลานำปลานำปาขวานำปลาดิขวานดักไหเนี่ยโอ้ยไปก่อนผมเลาเก่าเล้วโอ้ยได้เห็นภาษานำสมมติว่าเสือเขาหน่เด้เสือเขาหน่อ้าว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 อาแล้วใครคือเสืออ้าวอาวแล้วอ้าวใคเว่าประจำยุ่ยเปนี้กัวเนาะ ภาษาเวียดนามเนาะเวียดก็เอาสงเอาเด้ส่สงสงคือกันเนาะโอ้มัคือกันเนาะแต่ละชนเผ่าอนี่มือนีไปว่าตีอัดเลยไป้อไปลุยเต็มที่เด้อเนาะงานนี้เนาะงานรอบค่ําพี่น้องเ้เนาะระวังเด้อเตะเด็กมื้อน้ํามนา มาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งพี่น้องเนาะอยู่ที่ทางอัตตปือพี่น้องเลยแค้มทางเด้อพี่น้องเด้อเนาะเมืองเนยอ่าก็ถือว่ามีเฮือนแซนดันเป็นกระทบกระแทบเนาะอ่าเดื่อพี่น้องเลยอ่าตั้งบาร์เซนเพิ่นเนาะดีใจพี่พี่ใครนี่ครนี่อ่าอ่าพิชธังน้ำเนยนะเอ่เด้อ กาคือว่าพี่รองเลยอยู่ทั้งเขียทั้งฟูเนาะคุณทั้งน,น,นี้ก็ได้อันนี้คือเฮาเองซีได้กลับพี่รองเลยกลับลงไปจากฟูกว่าเฮามาแต่ฟูพี่รองเลยปอถือว่าสุดยอดเลยเนาะเครื่องของที่ว่าทั้งพลักผู้ใหญยเพิญญพ่มมอมให้พี่รองเนาะก็ถือว่ามอมไม้ไ้กับทั้งชาวบ้านเพิ่นเป็นที่เข้มห้อยเนาะดีมุกดีใจลายพี่รองเลยมิแต่ว่าเดียวซีได้เอาของมาแจกเพิ่มเติมอีก ก่อนชีได้พากันกลับพี่น้องเลยเนาะคุณและพบพ่อกันเบิดมือเวิดเวนมาเนี่ยก็ได้อยู่น้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอเืม

น้ำเลยเนาะแต่น้ทเนาะอ๋อต่อพื้นพื้นปเนี่ยนะเนอ๋อถเสร็จแล้วเอเฮ้ยัองเลยตัเตียงกันได้โอ้ยเตียงกันได้เนาะใบบนเดียวเลการจังไฟอันนี้โดยโดาพีก็ได้อู้ยมูสอ่อนมูใหญ่อ่อนเลยเนาะสบายดีเด้อพอ ยืเพราะอัลูกมาต้อนนั่นซ่อนแมบ่อ่าแม่มาที่แม่โอ้สบายดีบ่บ่อีกบ่เพื่อนบอรดูว่าเราเขามาจิเพือนบมแม่แม่งเช่นกระตูมมีคนขึ้นไปนอนอยู่บ่นี่ กระตูมห <ừ> ้างบ่ตึงเห่เพื่อนมาเด้อเด้อมาพี่เด้อมาเอาของกอนเอ่อเพื่นคนนั้นแล้ววะน่าตูนคุณป้าพี่น้องที่าเชียงคูณเนี่ยน่าตูนโอ้บ่งไปบ่งมากันน้องนี่คล้คุกันกับ บ้านเฮาเพื่อนเฮาตะกี้มาำข้าวตะกี้ดีพี่น้องเลยเดี๋ยวก็ข้าวตะกี้เลย กเป็นครั้งที่สามทีุ่่งขึ้นไปมาห้าหกกมเลยทีได้แต่ว่าคลองฝากคลองตอนเขามันเบิดลายเบิดอยู่ปุ่นก้อนเนาะเราอู่หมู่บ้านไหนปุ่นแต่หน้าบูแต่งไอหมู่เฮิร์มเฮิร์มเอโนเอเร์มชื่อเอโนชื่อชื่อเอโนลีเมนเอโนลีเมนอ่านี่มาเตสวรนาเขตเพื่อเนิ่นเออลูกผู้เดียว สองคนเด้อยตอนนั้นมาสองคนผู้หนึ่งอนเลยมั้งมีแต่ลูกผู้เดียวมาถือไก่กระสังเคยถ่ายกระสังพ่อเป็นเออถ่ายกระสังถึงถ่ายหุบเนี่ยนั่นเอาลงมาเบิ้งต้นเอาลงมาเบิ้งด้นเอาไมาให้ลูกเบิ้องในอันนี้ก็ไดเจียกระกระสังนี่ได้เอาลงมาให้เบิ้งงในบ่ได้เอออเาลงมาเบิ้องต้นก้าวให้จบมันยังก็คนนี้ยังก็ กระชังกระชังกระชังนี่ใส่ไม้เออใส่เจี๋ยไม้อันนี้บ่เออีกระชังเจี๋ยไม้เจี๋ยพื้นนี่เลยเจี๋ยพื้นพื้นเออเนาะยูใช่เนาะขายบ่นี่ขายขายหมดแล้วสุดแต่ก่อนท่านทนายคำว่าขายซอกส้นหาโอ้โหเอายังเฮ็ดนี่น่ไมมบ่ดูว่าไหว ไว้ปะช่องเชนห้าโอ้โหเทพนี่เนาะแข็งว่าจิตข้างกระายจนสั้นเนาะกาโอ้หักเลยมันดีเดยอันนี้ไายได้ไหมสั่นมาจากวายนี่เนาะก็คือกับเโาเจียพื้นอยู่เจริญไส้เด้ด เพเจียพื้นบางยาอยู่เจริญไส้พอนี่ยถือว่าพอนี่ยถือว่าอาชีพนี่ซานซานกระสางโดยเฉพาะบึงอยุน่าแน็งคันกระชางกระช่างเนาะบ่แม่นกระผ้าเนาะบ่กระสางมันอยู่ห้นงโบ๊ะกระชางกระเจ้าเจียพื้นอกระพ่านเจ้าเขาโอ้ต่างกันอีกบอกต่างโอ้ อันนี้เกลือคือเคสนี้าใส่เืเข้าไปกาอันนมันทีป่ะกาาางนมันทีจังสีเลยโอ้างเกิ่งไนีพี่นองเลยเได้ย่อพี่นอกคือบวเงินมาแต่ต้อนช่วงสนั้นช่วงย่ามแรงเนาะดังปีไม่ เลี้ังปีใหม่มาเนี่พอดีเห็นพอปเล่านั่งอยู่นี่ซานอยู่นี่เออตอนนั้นซานโบรายหน่วยดอกโบ้เงินกระไดใส่ทางลังลอกเกียเบิงไปถ่ายหูกล้อมย่อขายมืดขายมดเนาะอซานมาเร้่กับขายเออพอดน สองแสนนห้าสองสนห้าบอจิตข้างกระต่จนชันมาอยู่ดินขากระต่จนชันนก็ูาด้อโอ้โหเไรกบพธรรมลายมาานี่ยมันเอาวายดิวายเฮ็ดอ๋อจังพอประตูดี๋ยวสาใเลยแมนประตูละสางใช้ใช้เพ่อใช้ปนี่ยวนี้ไปเลยวายวายุบัน แม่นๆหลายเบิดอันนี้จะเป็นบอนสุดท้ายแม่นบ่บ่งั้น่นบอนสุดท้ายแหละเพราะว่าเป็นกระนุมสุดท้ายเนาะกระนมกระนมเขาบ่เอิ้นว่าบ้านเแม่นบ้านเออกระนกระนมกระนมเลี้ยงหมูเลี้ยงควายเลี้ยงไก่เลี้ยงอีสันะดเลี้ยงควายเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นมเออบ้านกอยู่ป้เนาะาเนื้อบ้านเแพี่น้องดดีใจหลายมาฮอดแล้วก็ได้เนาะ อันน hey, ี yeah, yeah. ้แล so ้วเขาก็เอาหน้าเสือกบกเอายังอันนี้เอายังมามัดบ้าอมัดใช่บางไหเนี่ยมัดชนีด่มัดชนิดว่าด้ยยังไมัดเสียบมันไม่เสียบสายสายเจียต่เอายังเฮ็ดสายไหมเฮ็ดสำเร็จอ๋อยังไม่ได้บอกยังไม่ได้บอแม่ลงมากปีนงยายไปอยู่บ้านผู้ใช้มันบอเสร็จแล้ว

เพราะถ้าผีกายไปชื้นไงฟืนเหนียวแท้ชอบี้หรใสีอองีอผมจะเอาไม่แนบสีเนาะใส่ฟืนเนาะจะไม้แนบทีนี่ได้ประคำเนาะันันสีนาแน่นเนาะใส่เฉพาะแต่ฟืนบ่เออเชียใส่อยงกงไรบ่ได้ก็ได้ แต่เส้นมวขึ้นไม่เสียเส้นมวขึ้นกรับนี่งแบบนี้่บ้านเฮานี่อื่นวากระตาบ่กระตาเนอะกระตาเนละแบบเนาะพอนะ นะโอ้พอดีเลยที่ัอ้พอดีพอดีนั่ยนะแมเขาให้ดีเลยนะเี่่หที่รพเลยดีนี่เรสนาไม่ในท่ดงจะคือว่าพากันเอาน้าอนมาเนาะแล้กให้เป็น ปั่นกันนะได้ใช่ไหแล้วผอยนึ่วนได้มาจะได้อันนี้ลอยนันแผ่นบ่อนี่หฮานี่บ่เออใช่ครับอแต่า่ครจะต้องให้บ่ครับไดนบอนี่เจแบบ ประเภทพวกอาณาจักรสามเนาะอาาจักรเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยใใจมาสักออเบอมาตั้งปีเยเดี๋ยวทังทีมงานเนาะเป็นพืนพกันคนเลยนะกับจิบงเนี่นขายพวกหรือว่าไปใส่ขอกระดูกดิเนี่ยน้นนจอนะ ต้องในสิ่งเดยเนาะต้องในพันสิ่งเดียวนี้เราะแมนแมนต้องพิพาเป็นกี่เป็นเรียมเวลาื่อนเวลาเพิ่นทีอแม่อยู่กับไผน่ยให้เฮือนเจ้าด้ยจะอยู่กรยเพากับพูวับผัดผัวเนี่ยใส่เบ็ด ไปใส่เบ็ดเนาะอันนี้คือบ่แม่นเฮือนบ่าก็นึมเอ้ก็นึมก็นึมเพินฮึกเพิ่นว่าเฮือนเป็นแบบใดมากองได้ซ่ํานี้กว่านอยู่บ้านเอน่แม่นอยู่บ้านกลืมน่ะแม่นอยู่อยู่นอืออยู่นาน่ะมนกลืมแม่นเีของเฮาบ่นี่หรือว่าเฮามาใหม่เอาเองเลยบ่ม่มาใหม่เอาเองเนาะ ว่ามวนลายนี่เอากนมใหมกินได้นี่เวมวลลายเอากนมใหมกินได้อ้ยเเป็นยังแม่บาเป็นยังอ่ะยวช่วงในลูกกินเหรเอใบมันนกมันเนือเดินเมี่เพื้นเบราาเบื้องที่สถานที่ในกาเป็นติเตอกี่ยงเนาะเกี่ยงไอ้ช่ออยู่เบิยอนกามีบอกผู้สาวบอกย่อน เออู้สาวก็มีูสาวกมี่บเอ็กปันกันนะผู้สาวก็มาพีนยยา่นห่เด้ออยากเห็นปู้ส้าค่ะอ้ยเดี๋ยวเอาไป <c oughs> <c oughs> อสองสองสาว,ว่าอยู่นีนเนาะ ต้องเตาอ่ะองห่อเอาไปต้มแรงนี่เอออบใจเด้อลูกหลานเด้ออบใจด้าบันนี้มันสีบุได้เอาเมื่อได้เหรอเนี่ยเพื่เจ็บเพื่อนยว่ให้เพื่อนตืเพื่อนดังไฟใช่อันนี้อันนี้น้ำเนาะน้ำเพื่อนเบิดนี่เลยบ่ะเดี๋ยว่าอ่ามีมีจะค่อยจะคนก่อนอยู่นี่นะอยู่นี่สามสี่บุไดนี่เนาะสี่หลังคาเพื่อนเอาเนาะสามเอื้อยเปืรอดไดเลยป่ะแง๊งแงงเพื่อนให้เนาะเอาไปนี่ก่อนนะ ดอันนั้ีเอาไปปุ่นน้ำเนยอมอรุ่ณน้ำเนยหยนมีซองสองลังค่โดยอ่าก็ต้องใบซองเนาะอยู่ในใบซองดวยอยู่ฝุ่นมีซองเลยเอาซองเอาใบซองอ่าอยู่ในซองกเอาห้พดอกับแม่เรื่อยเ่อยเปิ่นแพกหนึงเนาะ อ่าเออให่คนแกนึงอันนี้อกับแม่นี่กับคือว่าได้โปรโมชั่นเลยมาันะไดองแโปรโมชั่นำลานดอไปจะเอาใส่ก่อนาใส่ก่อนจังไปเลยคื่าใส่ก่อนยู่ดีมีแหงเด้อลูกหลานเด้อ่ดีมีแหงอยู่ดีแมงกี่ก้ามมามงันเอาใส่เลยน้ำนะแพ็กน้ำมาใส่เลย น่าบ<ห><ม>่แเ่โอ<ห>้ยขาดบ่จ้ะขาดบ่ล่ะยาเสียขาดขา,ดา,ดา,ดาดเต็มแนว ว่าได้แ่ได้แค่สามปีได้หน่มันได้มันได้แป๊กเดียวเนี่แหละเดียววะเออมันนุ่งเถือเือตะกอใหญ่ดมันลงเลยไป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 ไไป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 ไไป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 ไม คือเสาหวแลนนี้โอ้ยหมดแล้วาแลนนี้เอ้ยดกำลังใจเลยวันี้อโอ้ย่ินได้เนาะตั้งคือได้คือวเฮเสียใจเสียใจได้เสีใจไม่เคยบ้านนี้แด้วละวันนี้ มือลำบากกจฮะมือลบาจังวองแสนหาผเนาะลำบากซ้ำใดคอยกรยมมาใส่ใจ่ยนงอยู่ไหดวัสดีมาดโยดอยู่เนาะหลังเดี่ยวดูกระพายเยดูกระพายอ้นี่หลังมาเลยคุณโอ้มีคนอยู่เนาะมีบ่ เด yup. ้อเาเด้ออาอะได้น huh. uh. uh. ้ำเลยว่าสั่งโอ้ยังผู้หนึ่งบ่ได้บ่ได้มีผู้ใส่เนาะเอ้าเกลี่ยเพิ่นผู้นั่งด่หานดิผู้แหนมเดี๋ยวให้ออกเดิอ๋อมีอ่ะก็ไดีเหลือตรงนึงเอาไปให้เพิ่นเนาะโดยอาจารยไปเพิ่นจะได้มีลูกสาวบ่บ่มีลูกสาวโอ้ยเนาะโอ้ยคิดว่ามีลูกสาวอ่า มาหย,กย,กยกอกหยอกเนอ,ออยู่นี่จักคนอยู่นี่จักคนอืมไม่เพิ่งเงงามเนาะมาสามแม่อะได้อ่าจะเงวเานเน่าว่าเหล่าใดแน่บ่แน่เนาะเอ่อกายยังที่เอ้อยผู้นี้เราเป็นว่าพี่น้องทางทีเนาะส่วน ส่วนน้อยน่ะจะมีผู้เว้าภาษาบ่ได้เด้ดิภาษาลาวเฮาอีกนี่บ่แม่นภาษาลาวเฮาสิสื่อสารยากผู้บ่ค่อยได้ลงตัวเมืองนะบ่ได้เข้าเมืองอ่าผู้บ่ได้เข้าเมืองก็บ่ฮู้ภาษาดีผู้บ่เข้าเลยก็บ่เข้าอันนี้แม่นผู้เข้าเลยก็บ่เข้าอันนีก็บ่จักสิสื่อสารกันครับมต่เว้าภาษาเพิ่นอันนี้คือบ่เงินไปทางกินดำมื้อนั้นมีแต่สีจังซั่นสีไปจังซีถ้าเมืองเพื่อนจะใส ซีไอย่างเดียวอ่ะทัานไม่เข้าใจเนาะยักเ์พืชซีไว้ตั้งดอกเพราะว่าเพิ่นยางไปเลยนะเ้ากระยางแล้วก็ต่อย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 พืชเข้าใจว่าเ้างสามาสีไปใส่ได้เนาะเออกนสีประมาณนั้นเพิ่นเจียพื้นมากที่ใส่กระสังเมื่ออ่าคือทางผีเสื้เจ้าใส่แต่กระสังนี่เจียพื้นเนาะอ่มีลูกกระตุ้นไงแปดต้นบอกโอ้โหยอดนะอ่าอยู่อยู่บ้านไดนอยู่บ้านไดนอยู่บ้านคุณใส่ด้วกันบอก นอนนอนเหกคนตัคนตั่นกตอนนั้นมากคือว่ายี่ลูกสาวน้อยหน่อยแทนขมวเขาเพื่อนเลยวัสิไหหมีืกั้นวัติไหหมีเปนต้มก็เลยไปเลยทียเแาเฮือนเสื้อข้าวังยาพโบเมนบูกบอแหล่ไปตรงเนีย แม่สก่งอยู่เพื่อนซูเจ็กไม่ฆ่าไม่ค่าไม่ค่าคล้ายเครื่องอยู่พี่เนาะอันนี้ด่งไฟกำลังสียเหตุยังอยู่เนี่ยหูงข้าวเพราะท่านกินข้าวแรงข้าวกับท่านหุงเนาะกันว่าหุงแล้วบราะเมนยังดอกบาชิคอกินน้ำด้วย ก็มีไผ่โซลาเซลล์คักแน่อยู่พี่น้องเอยกลางคืนเนาะกลางคืนก็มีไผ่ซองสว่างเนาะเนี่ยสำคัญเนาะสำคัญคือเขตนี้เขาจะจะบ่มีไฟฟ้าใส่เลยโอ้โหแงนี้ยังมีไฟฟ้าใส่เนาะแงนเขาจะจะตัดออกเพราะว่ามันเป็นเขตที่มีคนอาศัยอยู่นอ๋อคนโบราอกะเลยตัดออกก็เลยบบได้ใส่ถ้าชาาบานอยากใสก็ต้องไปใส่แฟลโซลา์เซล น้อยเนาะม่นไม่ต้องอ้นเลยท้ามเกลือเพิ่นอยู่นี่อันนี้ก็มีบอลเดียวเนี่ยท่นมีอันนี้ก็บบอลใส่เลยไปมาต้นนั้นเระวัาตู้หยกตู้เย็นกับมีแต่ตู้บอลใส่ยั่งเลยอืมประว่าที่นี่มันเป็นเขตที่อยู่นอกตัวเมืองไปบ้านกับพานไปซื้อๆเจริญไส้บอลใส่บอลใส่นอนเตืนคืนจะข้นอยันีกับผัวบอ โเาะเป็นสแล้ต้องเรียนว่าพี่ไหนม่้ทกคอยละแวงตลอดเรื่องนสิไดได้ยังกินเงมือแม่แม่ได้ยังกินเล้งมืออาหารเลีงอาหารเล้งบัวอาหารบอรน้ข่าวบัว บมีอานแสดงว่าบบมีแนวกินแรงเนาะบ้าเลยโบมีหรนี่แต่ข้าเนาะบ้าบมีผู้ชายเอ็ดบ้านเนาะบบมีผู้ชายฮะมเห็นบมีคนหาให้กินเนาะยิ่งระหาได้หาได้ผู้ชาย มีมองมังมีมองมันยิงเลยได้อเนาะาจะไปกามมุ่งมันมีดแน่่่เนาะออมันเป็นเซลอยู่หานะน้าน้ามอตพูเนาะน้ามาต่พูอันนี้ก็คือไว้น้าปลาไว้น้ำปลาน้ำปลานปาทางพี่แม่งนิ่มเขาจะอาแม่งนิ่มซานอันนี้เนาอลาลมันเป็นอาศีพเสริมของพี่น้องชาวบ้านบนทางนี้อือท่งนี้ทนายนี่ร ประมาณกันเลยนย่เนาะกัรเลนยงของชาวบ้านเป็นทางนี้มันหารายได้จากการสากระสังนี่แหละกระสางได้รายไดเป็นสามเนสายอันนี้อันนี้เกี่ยวเขาไหมบางอันนี้ก็บผ้าแนวหูเข่าใช่บ้างกระจ๊ะกระโจ๊ะบ่เนี่ยเกาะภาษาภาษาบ้านแม่บภาาต่าบ่เออโจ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  ก็อันนี้เล่าว่ากระจะเนาะกระจะคือลุงยังคงตืียมภาษาปากเราเนี่ยสมุด่ากินเข่าเลยกินเข่าเลยว่าจชงไหนภาษาจงไซจงจซจงกระายจองกระซยพีองเลกินเข่าถารมาตัางบ้าน่นปากเลยจงกระายเอาไปเลยถ้ามาจงกระายนี่เป็นสนเ่ออย่างไปทำพิธีคอยก็ได้ เอาอยู่หมอกเอาอยู่หมอกาอังกฤษแซวเด้อเออสื้อผ้าหยังก็อยู่อยู่อีหมอบ่ลาวบ่ฮู้สื้อผ้าหยังกแม่เาอเอาออมือตึ๊บจ้ามือตึ๊บเพิ่น่บ่แม่นเพิ่นว่าบ่จักเพิ่นฮู้เพิ่นปาบ่จักอือฮะบ่แม่นนเ่าบ่จักเพิ่นบ่จักภาษาเฮาเว้าเฮาคุยกันนี่เพิ่นบ่ฮู้เออเพิ่นก็ได้บ่ฮู้ว่านเ่านี่หมายความว่าหยังเนาะอักเนาะอักบ่หรือว่าตะเลียง ตะเลียงเนาะตะเลียงเบ่าคอยมักเจ้านี่อดอกกไม้บอ่เอออดอกกรไมอดอกก็ไม้อ่ะอดิมในเรื่องกินซนเผากระเดียงว่ากินเขาในดก็กินจงกระายจงกระไกระียงกระจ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 งกระกินน้ำอ่ะเด้า เสียดากเสดกคือการกับทางเจริญสาเนะเสียดักเีวาเสดากเลยนะเสียดนะโอ้ยบาน้ำเด็กน้ำน้ำน้ำดื่มน้ำดารกดากดากดากปว่าน้ำเนาะเออเข้าใจน้ำกันด้วยากคือดากเ้อพุ่น้องกนดากกันเนอนเลยก็ได้ขาัน้ำใดไปนี่ก็จว่าดากใดเป็นบ่

แบบภาษาเวียดนามเนาะเวียดกอาสงเาเด้่สงสงคือกันเนาะโอ้บ่คือกันเนาะแต่ละชนเผ่าอนีมือนีไปว่าตีบ่เออมือตีตี นอตีด้วยโอ้บัดหู้นี่เปลวบัตตุ้งบ่เออเอาคอยขึ้จากบัหู้เปบัดตุ้งตาเปลวมัดบ่นั่นเปลว้บามัดโู้คอยได้เฮียนู้้มนหสาวเป็นกุ้งอ่าจิไปเอาเมอจู่เจืิญใส่กันอจิเปนี่นองกันนึงมาหอก็ไม่โยอก็ไม่ยิ้มอ

เออต่านึ่งเลยนะเนื้อพี่น้องเนื้อขาเข้ามาเขตนอกเข้าโบมันย่างดอกพี่น้องเลยเอามานี่กระตองใดบางที่เพิ่นกะมีผู้โบจักภาษาคือจังซีแหละเขาต้องเหียนหูไว้ต้องเหียนหูไว้นอกสื่อสารกันคือจังซีในบัตรเปิ้ลเว้าี่กะเขากัมือตึ้บด้วยเขากับโบหูนะเขากับเนาะพยายามเพราะว่าเขาโบเงินกระสีใดมากเขตนี่บอยโยดูโย่สีใดศึกษาเติม

คือสีประมาณนี้เนาะบ่ครับเนาะทางเฮาเองก็คือสิได้เอาหน่อยคลิปนี้เฮาก็จบคลิปก่อนจบคลิปทำเนียแหละพี่น้องเอ้ยไมีแต่ว่าสิเอาอันนี้แหละไปส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเนนนพิ่แ่ว่าบาเพิ่นนกอากสี่ทุกท่านเป็นกาลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะไปบ่ครับเนาะอ๋อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีพี่น้องเด้อเนาะเด้อ